ชุดแต่งรอบคันรวมถึงล้อ แอล เอ็ม ในบอดี้ สามสิบ ไม่ต้องดัดแปลงตัวถังรถใส่เข้าไปเป็นแบบนี้ชุ่มฉ่ำเลยท่านผู้ชมครับสองคันฝั่งนี้นะครับมาในโทนสีขาวจัดเต็มอย่างหรูหราเลยเอกลักษณ์ของ แอล เอ็ม Lexus คือไฟท้ายยาว มองท้ายมองตูดมองด้านท้ายขับตามแล้วโอ้โหดูหรูหราสวยเลย คันนี้ก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมลองดูอยากให้ดู ไม่เหมือนใครนะครับจานเบรกตัวปั๊มเบรกเป็นของ Brembo จี ที เอส ไม่อยากขายอยากใช้ต่ออยากหรูหราแบบนี้คลิกเข้ามาครับ ท่านผู้ชมที่ใช้รถตู้ เอ็ม พี วี อยู่โดยเฉพาะรถ Toyota Alphard และ Vellfire ในบอดี้ สามสิบ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ท่านผู้ชมครับ สามารถนำมาเปลี่ยนโฉมในบอดี้เดียวกันให้เป็น แอล เอ็ม Lexus อย่างหรูหราเลย วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมกัน มาแปลงโฉมให้เป็น แอล เอ็ม Lexus แต่แต่งด้วยหลากหลายสไตล์นะครับเดี๋ยวมาชมกันท่านผู้ชมดู คันนี้คันแรกต้องบอกว่าลูกค้าเดินทางไกลมาจากอุบลราชธานีนะครับ มาแต่งภายนอกรอบคันรวมถึงชุดล้อและนี่คือกระบวนการก่อนส่งรถครับเรามีการขัดลบรอยฟื้นฟูสภาพผิวนะครับและทำการเคลือบเซรามิกแบบ สิบ เอช หนาเป็นพิเศษเอาแบบว่าเงาชุ่มฉ่ำเลยท่านผู้ชมครับคันนี้จัดเต็มจริงๆภายนอกชุดแต่งรอบคันรวมถึงล้อ แอล เอ็ม ท่านผู้ชมนะครับอันนี้แบบมาจัดเต็มเลยทิ้งรถไว้ให้เฮียทำสองเดือนสามเดือนทิ้งไว้เลยเพราะลูกค้าเดินทางไปต่างประเทศและอีกหนึ่งคันสองคันฝั่งนี้นะครับมาในโทนสีขาว แอล เอ็ม Lexus ไม่ว่าจะสีอะไรมีเสน่ห์มากๆถ้าพื้นสี ผิวของเรานั้นเงาเยิ้มฉ่ำสีนั้นใส ดูมีสง่าดูมีราศีท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งคันนะครับในบอดี้ สามสิบ คันนี้แต่งเรียบร้อยแปลงโฉมเรียบร้อยมาในสีขาวไบต์นะครับดูนะฮะจะสังเกตว่าเป็นขาวสว่างเลยนะครับรอบคันเราจัดให้เต็มนะครับและเอกลักษณ์โดยเฉพาะด้านข้างตรงนี้ประตูสไลด์เป็นแบบสไตล์ Z Concept นี่ฮะโครเมียมตรงคิ้วประตูนี้นะครับ ในบอดี้ สามสิบ ไม่ต้องดัดแปลงตัวถังรถใส่เข้าไปเป็นแบบนี้นะครับแต่คันนี้ยังคงเป็นล้อสไตล์ Alphard อยู่แต่คันนี้มาแนว แต่งสไตล์ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ว่าจะโช้คล้อเบรกนะครับนี่ฮะสง่าดูดุดันมากขึ้นนะครับ มันแต่งได้สองแนวนะครับแนวหนึ่งคือไปแนวทาง Lexus แบบคันสีน้ำตาลอีกแนวทางหนึ่งคือเปลี่ยนช่วงล่างเลยนะครับอยากให้ดู ไม่เหมือนใครนะครับเห็นไหมคันนี้ก็ใส่ล้อฟอสขนาด ยี่สิบ รัดด้วยยาง โตโยไทยนะครับ จานเบรกตัวปั๊มเบรกเป็นของ Brembo จี ที เอส ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็ดูเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นสไตล์และเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าใครชอบสไตล์ไหนด้านหลังเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเวลาขับตามหลังต้องบอกว่าโอ้โหท่านผู้ชมดูแล้วกันเห็นไหมเอกลักษณ์ของ แอล เอ็ม Lexus คือไฟท้ายยาว มองท้ายมองตูดมองด้านท้ายขับตามแล้วโอ้โหดูหรูหราสวยเลย คันนี้ก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมลองดูนะครับ พอมาจอด เรียงติดติดกันนี่นะฮะเตรียมส่งทุกคันท่านผู้ชมดูแล้วครับเห็นไหมครับ นี่รถระดับ วี ไอ พี รถระดับรัฐมนตรีนะครับใช้ นี่ฮะคันนี้ นะคันนี้มีตัวอ่าตัวคาดด้านหลังเนี่ยจะเป็นแนวสีดำก็แล้วแต่ชอบสีไหนคันนี้สีขาวเห็นไหมจะมีความแตกต่าง เห็นไหมครับ นี่ ก็ดูแบบว่าหรูหรานะครับใครที่ใช้รถ Toyota Alphard อยู่นะครับและรู้สึกตกรุ่นแล้วอะ เพราะบอดี้ สี่สิบ ก็มาแล้วอะนะครับก็มาแปลงโฉมครับให้เป็น แอล เอ็ม Lexus แบบนี้ยังดูหรูหราอยู่ในบอดี้นี้ราคายังอยู่สี่ล้านห้าล้าน ใช้ยังไงก็คุ้มใช้ยังไงก็ใช้ต่อได้ยาวดูดีมีสง่าราศีใครที่ใช้บอดี้นี้อยู่นะครับอยากจะแปลงอยากจะเปลี่ยนโฉมไม่อยากจะขายทิ้งเพราะบอดี้นี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่อะนะครับก็มาแปลงโฉมแบบนี้ครับคุ้มค่ากว่าไหมถ้ารู้สึกสิ่งที่ผมบอกตรงคอนเซปต์ไม่อยากขายอยากใช้ต่ออยากหรูหราแบบนี้ คลิกเข้ามาครับในเพจ Banking Benz นะครับเดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินคอยให้คำปรึกษาให้บริการครับ